นี่เรามารณรงค์โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าพวกท่านได้ฟังบทเพลงเพราะๆกันไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็เพราะนะคะ แต่ว่ามีสาระในการรณรงค์นะคะ
ใช่ค่ะ
ความปลอดภัยทั้งหลายนะคะของสุขภาพนะคะ จากสสสของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ อ่ะ
อ่ะ
มาชมเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพลงนี้นะคะก็รณรงค์เรื่อง งดเหล้านะคะ แปลงมาจากเพลงไหนว่าไม่ลืมนะคะ ไหนว่าไม่เมา ไม่เมาไม่เมาเพราะเหล้า ไม่ดี ไม่จริงเหมือนดังพูดเลยสักครั้งไม่จริงเหมือนดังพูดเลยสักทีแค่วันพรุ่งนี้แล้วพี่ ก็ลืม ไหนว่าไม่เมา ไม่เมาไม่เมาเพราะเหล้าไม่ดี หมดเงินหมดทองถึงต้องหมดตัวพี่ต้องคิดชั่วเป็นคนไม่ดีต้องกลายเป็นหนี้เพราะพี่ขี้เมา น้ำคำนี้ช่างพูดง่ายฟังยาก พูดจาซ้ำซากปากว่าไม่เมา พอมีเพื่อนชายมาชวนดื่มกินก็ลืมเสียสิ้นเปลี่ยนเป็นน้ำเมา กลับมาหน้าเศร้าร้องว่าพี่ลืม ไหนว่าไม่เมา เมื่อพี่ยังเมาก็จงเลิกเมีย อย่ามาซ้ำเอยน้องนี่ไม่ฟังอย่ามาเสียงดังไม่ฟังหรอกพี่กอดเล่าไปสิเพราะพี่ขี้เมา ไไหนว่าไม่เมา ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ไหนว่าไม่เมาใครสัญญาอะไรไว้ก็อย่าลืมนะคะโดนทวง
อ่า <laughs>
พี่จะกอดเหล้าหรือพี่จะกอดอะไรใช่ไหม <laughs> เอาเป็นบทเพลงอีกหนึ่งบทเพลงนะคะที่เรารณรงค์นะคะ
ค่ะ
ค่ะเราฟังเพลงรณรงค์มาเยอะแล้วเนาะ
เพลง ใช
เรามาฟังบทเพลง
่
เพราะๆอีกหนึ่งบทเพลงเนาะอ้าวนี่ก็รณรงค์เหมือนกันนะคะ
เพลงมันๆอีกหนึ่งบทเพลงอ่า
ตัวก็ไทย
ใจก็สอนะคะ
แหมใจนี่มอบให้กับสสสเต็มที่เลยนะคะอาจารย์ดนัยค่ะ
เต็มร้อยค่ะ
<laughs> ท่านอาจารย์มานั่งฟังเราด้วยนะคะแบบวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะมาฟังเลยค่ะตัวก็ไทยใจก็ส
ไทยใจก็สอ
ค่ะ
ตัวก็ไทย ใจ ก็สอไม่พองอเหล้าและบุหรี่ เพราะเราเยาวชนไฟดีเรื่องเหล้าบุหรี่ไม่มีในใจ สสสมีแต่รอยยิ้มหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเรือนเคียงกันต้องรักกันเข้าไว้ ยามดีมั่งมีเงินทองพ่อแม่พี่น้องเราก็ต้องมั่นใจ สุราเป็นสิ่งไม่ดีต้องหลีกต้องหนีจะตายฟรี ทำไม ตัวก็ไทย ใจ ก็สอไม่พองอเหล้าและบุหรี่ เพราะเราเยาวชนไฟดีเรื่องเหล้าบุหรี่ไม่มีในใจ เมืองไทยเราใหญ่อุดมพื้นดินดีสมร่มเย็นสบายร่วมแรงขยันมันทำหาเช้ากินค่ำร่วมจิตร่วมใจ เมืองทองของเราชุ่มช่ำมีนามีน้ำข้าวปลามากมายอยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้จะร้องหาที่สุราบุรีทำไม ตัวก็ไทย ใจก็สอง ตัวก็ไทย ใจ ก็สอง เป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าของพ่อ หากินไม่เคยย่อท้อพวกเราลูกพ่อยิ้มย่องทองใส เรามีพ่อองค์เดียวกันเป็นมิ่งขวัญเป็นศูนย์รวมดวงใจ ลูกขอถวายชีวิตเล่าและบุรีจะหลีกหนีให้ไกล ตัวก็ไทย ใจ ก็สอไม่ของอเหล้าและบุหรี่ เพราะเราเยาวชนไฟดีเรื่องเหล้าบุหรี่ไม่มีในใจ ตัวก็ไทย ใจ ก็สอไม่ขอเหล้าและบุหรี่ เพราะเราเยาวชนคนดีสสสทำดีน้องพี่ชาย
อื
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ม ขอบคุณมากเลยนะคะแหมทำให้น้องๆปลื้มใจนะคะได้ยินเสียงตบมือนะคะแล้วก็ยังมีคุณผู้ชมกำลังทยอยเดินเข้ามานะคะแหมแต่เวลาเรานี่นะสิ
เริ่มจะลดลงแล้วนะคะ
ถ้าเราขออีกสองเพลงได้ไหมเนี่ย อนุญาตไหมคะทีมงาน
อ๋อข้างล่างขอสามเพลงเลยค่ะ
อ๋อแล้วข้างล่างขอสามเลยนะคะเอาเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ จัดให้เลย
เราจัดให้แต่เขาจัดหรือเปล่า
อ้าวหนูมาเลยลูกคนไหนคนไหน อ๋อที่หลังใช่ไหมคะอ้าวมามาฟังแต่งงานกันเถอะ อ๋อค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ อ้าว
ลุกขึ้นเต้นได้เลยนะคะ
ทีมงานกระซิบมาบอกว่าได้เต็มที่เลยเอ้ามาเลยค่ะ
จะร่วมสนุกกันได้นะคะ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากลักนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็นเอาหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉยทำตีลูกเสือซึมเมื่อยังเคยที่โทยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจานตะโกนก็ร้องผ่านจะลั่นบานอยากแต่งงานกับเธอ
คนไหนออกกำลังกายลุกขึ้นมาเลยนะคะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ ขยับนิดๆก็ถือว่าออกกำลังกายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
ขยับถ้าออกกำลังกายขยับขยับขยับ จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็น เอาหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉย ทำตีลูกเสือซึมมือยังเคยที่ถอยน่ารำคา
นจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจานตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
อ่า
ขอบคุณนะคะ คนไหนจะมาฟังรีบๆมานะคะ อย่าเดินโอเอโอเอนะคะ เดี๋ยวไม่ได้ฟังเรามีเวลาไม่มากนะคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวมา น้อง